กิจกรรมเสริมประสบการณ์ หน่วยขยับกายสบายชีวี เรื่อง ประโยชน์การออกกำลังกาย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะ เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอะไรคะคุณครูปลาย
หน่วยขยับกายสบายชีวีค่ะ
ค่ะ เด็กๆลองทายกันดูสิคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เห็นคุณครูก้อยแต่งตัวไหมคะ แล้วก็คุณครูปลาย เห็นไหมคะ เราแต่งตัวทำไมคะ เราจะเรียนเรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกายค่ะ เห็นไหมคะ ชุดของเราเตรียมพร้อมในการออกกำลังกายเลย แต่ก่อนอื่นที่เราจะมารู้ประโยชน์ของการออกกำลังกาย เราไปทำอะไรกันก่อนคะคุณครูปาย
ไปฟังนิทานค่ะ เป็นนิทานเรื่องน้องไข่เจียวเล่นกีฬาออกกำลังกายค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
น้องไข่เจียวตอนเล่นกีฬา ทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์ น้องไข่เจียวจะชวนคุณแม่ไปออกกำลังกายหรือเล่นกีฬา เพราะน้องไข่เจียวได้เรียนรู้จากที่โรงเรียนว่า การเล่นกีฬานั้นมีประโยชน์หลายอย่าง ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ครูบอกว่าคนเราควรจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ อย่าหักโหม เพราะแทนที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรง กลับทำให้ไม่สบายแทน และก่อนที่จะเล่นกีฬาอะไรก็ตาม ต้องรู้จักการอบอุ่นร่างกาย คลายกล้ามเนื้อเบาๆ เพื่อให้กล้ามเนื้อพร้อมสำหรับการออกแรง และไม่ให้เกิดการปวดกล้ามเนื้อหลังการเล่นกีฬา การเล่นกีฬาและออกกำลังกายที่พอดีอยู่เสมอ จะมีผลดีต่อร่างกายดังนี้ ได้พัฒนาทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ และสังคมไปพร้อมกัน นอนหลับสบาย ลดความตึงเครียดในสมอง ระบบย่อยอาหารทำงานดีขึ้น ขับถ่ายสบาย ท้องไม่ผูก มีความเชื่อมั่นในตนเอง มีสติปัญญาและความคิดสร้างสรรค์ที่ดี ปลูกฝังความมีน้ำใจนักกีฬา รู้จักแพ้ รู้จักชนะ รู้จักการให้อภัย และรู้จักเคารพกติกา แล้วเพื่อนๆชอบเล่นกีฬาอะไรกันบ้างเอ่ย ลองหากีฬาที่ชอบ แล้วชวนเพื่อนๆหรือคนในบ้านเล่นด้วยกันนะคะ เล่นกันหลายๆคน ทั้งสนุก ทั้งได้ออกกำลังกาย มีประโยชน์มากมายเลย
หลังจากที่เด็กๆฟังนิทานเรื่องน้องไข่เจียวไปแล้วนะคะ เรามาดูประโยชน์การออกกำลังกายได้เลยค่ะ ข้อที่ 1 พัฒนาด้านร่างกาย อาร มณ์ สังคม และจิตใจค่ะ ข้อที่2นะคะ ทำให้นอนหลับสบาย ลดความเครียดค่ะ
ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ ระบบย่อยอาหาร การขับถ่ายดีขึ้น ท้องไม่ผูกค่ะ ส่วนข้อที่ 4 นะคะ ปลูกฝังความมีน้ำใจในการเล่นกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอประโยชน์ของการออกกำลังกายไปแล้วใช่ไหมคะ กิจกรรมทบทวนในวันนี้มีอะไรคะคุณครูปาย
ค่ะ ให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอบอกประโยชน์การออกกำลังกายนะคะ สามารถส่งได้2ช่องทางค่ะ ทางไลน์ห้องเรียนและ Facebook ห้องเรียนค่ะ
ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
พบกันในช่วงวันละคิดค่ะ
นิทานเรื่อง ผึ้ง ตัวต่อ และแตน ในโพรงไม้แห่งหนึ่งเป็นที่กักตุนน้ำผึ้ง ซึ่งตัวต่อประกาศว่าน้ำผึ้งทั้งหมดเป็นของพวกมัน ฝ่ายผึ้งก็มั่นใจว่าขุมทรัพย์เป็นของพวกมันต่างหาก การถกเถียงลุกลามใหญ่โตจนดูเหมือนว่าเรื่องราวไม่อาจยุติลงได้โดยปราศจากการสู้รบ ท้ายที่สุดด้วยความมีเหตุมีผลของทั้งสองฝ่าย พวกมันจึงตกลงว่าควรมีผู้พิพากษาที่จะมาตัดสินในเรื่องนี้ พวกมันจึงนำความไปยื่นต่อแตน ซึ่งเป็นผู้คงความสันติในป่าแถบนั้น เมื่อผู้พิพากษาเบิกความ ก็มีพยานมากมายในการว่าพวกมันเห็นสัตว์ที่มีปีกบินอยู่แถวๆโพรงไม้ดังกล่าว ส่งเสียงฮือดังไปทั่ว พวกมันมีลำตัวเป็นแถบลายสีเหลืองและดำเหมือนผึ้ง ทนายฝ่ายตัวต่อรีบยืนกรานทันทีว่าคำอธิบายนี้ตรงกับลักษณะลูกของมัน พยานหลักฐานที่ว่าไม่อาจช่วยให้ผู้พิพากษาแตนตัดสินความได้ มันจึงเลื่อนการพิจารณาของศาลออกไปอีก6 สัปดาห์ เพื่อขอเวลาคิดให้รอบคอบ เมื่อถึงเวลาพิจารณาคดีอีกครั้ง ทั้งสองฝ่ายต่างมีพยานเพิ่มมากขึ้น มดตัวหนึ่งยืนขึ้นให้การเป็นตัวแรก และกำลังถูกซักค้าน เมื่อผึ้งผู้ชราผู้หลักแหลมแสดงต่อหน้าศาล ข้าแต่ศาลที่เคารพ มันเอ่ยขึ้น คดีนี้ถูกเลื่อนมา6 สัปดาห์แล้ว หากเร็วๆ นี้ยังไม่มีการตัดสิน น้ำผึ้งก็คงเอาไปทำอะไรไม่ได้ ข้าจึงขอเสนอว่า จงมอบหมายให้ทั้งผึ้งและต่อสร้างรวงผึ้งขึ้นมา แล้วเราก็จะได้เห็นกันว่า น้ำผึ้งเป็นของใครกันแน่ พวกตัวต่อประท้วงกันเสียงดัง ผู้พิพากษาแตนผู้ชาญฉลาดเข้าใจในพริบตาว่าทำไมมันจึงประท้วงเช่นนั้น เป็นเพราะพวกมันรู้ดีว่าไม่อาจสร้างรวงผึ้งและใส่น้ำผึ้งเข้าไปในนั้น ชัดเจนว่าใครที่สร้างรวงผึ้งและใครไม่อาจทำได้ สรุป น้ำผึ้งเป็นของพวกพวกผึ้ง ผู้พิพากษากล่าว
วันละคิดวันนี้เสนอคำว่า ความสามารถพิสูจน์ได้ด้วยการกระทำค่ะ